สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เรามาพูดกันถึงตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้ที่อยากจะชวนทุกคนทุกคนคุยก็คือเป็นเรื่องเอ่อพลังงานนะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง วันนี้ก็คือเราจะมาพูดกันเรื่องพลังเงียบในบ้านเรานะคะ ดูแลพลังงานชีวิตอย่างไรโดยไม่ต้องเป็นสายมู บ้านค่ะคือพื้นที่แรกที่สะท้อนใจเรา ถ้าใจของเรายังสับสนบ้านจะไม่สงบ ถ้าใจเราวุ่นวายพลังในบ้านจะอึดอัดโดยที่เราหาเหตุผลไม่เจอ เอ่อ ฉันเชื่อว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นสายมู สายคริสตัล หรือว่าสายวัตถุมงคลใดๆ เพื่อที่จะดูแลพลังงานในบ้านของเราให้ดี สิ่งที่เราต้องมีก็คือความรู้สึกตัว และความเคารพต่อพื้นที่ที่เราอยู่ บ้านอาจมีเฟอร์นิเจอร์ไม่มาก แต่ถ้ามีแสงแดดอ่อนๆ และมุมสงบ และใจของเราที่ไม่แบกเรื่องราวของคนอื่นกลับมาวางบนเตียง บ้านก็จะกลายเป็นสิ่ง กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพลังของเราโดยอัตโนมัติ ฉันเคยผ่านช่วงเวลาที่บ้านรู้สึกวุ่นวาย ทั้งที่ไม่มีใครทะเลาะ ไม่มีอะไรพัง แต่มีพลังบางอย่างที่ไม่สมดุล แล้ววันหนึ่งฉันก็รู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้ฉันพลังเปลี่ยน อาจไม่ใช่สิ่งของ แต่อาจเป็นความไม่แน่ใจของตัวเอง บางทีเราเอาของบางอย่างเข้ามาในบ้านด้วยความหวังว่าเขาจะปกป้องเรา แต่จริงๆแล้ว พลังงานที่ปกป้องเราที่ดีที่สุดก็คือสัญชาตญาณของตัวเราเอง เราทุกคนมีเรดาร์ มีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ต้องบอกใคร ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วรู้สึกอึดอัดไม่สงบ แม้ไม่มีเหตุผล นั่นคือเสียงของพลังงานที่กำลังเรียกเราให้จัดระเบียบมันใหม่ ค่ะ วันนี้จูก็เลยอยากชวนคุย อยากให้ทุกคนกลับมาฟังเสียงในบ้านนะคะ ฟังด้วยใจไม่ใช่หู ฟังว่าบ้านของเรากำลังสื่อสารอะไร บางทีการจัดบ้านใหม่แค่ย้ายของสิ่งของบางชิ้นออกจากสายตา การจุดเทียน การล้างห้องน้ำ ด้วยใจที่สงบหรือแค่นั่งเงียบๆ แล้วมองแสงแดดตอนสายๆ สิ่งเล็กๆเหล่านี้อาจเปลี่ยนพลังชีวิตของเราได้ คุณไม่จำเป็นต้องมีเครื่องราง ไม่ต้องเรียกเทพ ไม่ต้องอัญเชิญอะไรให้เหนื่อย แค่ให้เกียรติพื้นที่และใจของคุณ บ้านก็จะเริ่มสะอาด ไม่มีแบบไม่มีฝุ่นแต่เต็มไปด้วยแสง เพราะสุดท้ายแล้ว บ้านที่มีพลังเงียบ คือบ้านที่เรารู้สึกปลอดภัยและวางใจได้ว่า ไม่ว่าโลกจะวุ่นวายแค่ไหน เรากลับมาที่นี่ เราจะยังเป็นเราเสมอ ค่ะ ทีนี้จูนก็อยากมาเล่านะคะ เรื่องเรื่องของจูนเองก็คือ เมื่อประมาณเดือนมีนานะคะ จูนได้เออรับวัตถุมงคลบางอย่างมา ก็คือจูนอะไปจูนอยากได้อันนี้เนาะ แล้วจูนก็ไปขอเขานั่นแหละ แบบเออขอให้เขาช่วยหาให้หน่อยเนาะ เออเขาก็หามาให้จูนนะคะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าเอออันเนี้ยของแรงนะอะไรเงี้ย แต่ว่าแต่ว่าคนที่คนที่เอ่อคนที่ใช้อ่ะ คนที่คนที่เป็นเจ้าของเนี่ย คนที่เคยใช้อ่ะ เพิ่งเสียชีวิตไป ตอนแรกจูก็เอ๊ะ เออ จะเป็นอะไรหรือเปล่านะ กังวลไง แต่ตอนนั้นก็คือเหมือนอารมณ์แบบอยากได้อยากได้สิ่งเนี้ย เพราะว่ารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยจะมาจะมาช่วยแก้ในดวง คือแบบคิดว่าจะมาช่วยแบบแก้พระเสาร์เนาะ เพราะว่าปีนี้พระเสาร์พระเสาร์เข้าเรือนกรรมะเนาะ ของจูนมันมันเหมือนแบบมันจะทำให้จูนแบบเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องการงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เลยเหมือนเป็นความเชื่อ ก็คือเอาอันเนี้ยมา แต่ทีนี้พอพอเอามาเนี่ย เออ จูนก็รู้สึกเหมือนวุ่นวายวุ่นวายใจอะค่ะ เป็นคนเหมือน จิตใจไม่ค่อยสงบ ซึ่งปกติแล้วจริงๆแล้วจูนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรเยอะ หมายความว่าพอสมมติมีเรื่องทุกข์คิดตรงนี้คิดจบแล้วจูนก็จะปล่อยเลย คือแบบไม่ไม่ได้อยู่กับอารมณ์ไหนนานๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แต่พอวันนี้นะคะ ก็เหมือน มีความรู้สึกนะคะ เอ่อ ได้ไปฟังคลิปคลิปหนึ่งเนาะ แล้วคลิปคลิปเนี้ยเขาพูดเขาเป็นเขาเรียกอะไร เป็น เป็นคลิปที่แบบใช้ใช้ทายค่ะ หนึ่ง สอง สาม บางทีจูจะชอบเล่นอย่างนี้ เพราะว่า เอ่อ บางทีเทวดาประจำตัวของเรานะคะ เขาก็จะมาใบ้บอกเราแบบนี้แหละ ถ้าเราไม่อยากไปดูคลิปที่มันแรนดอม เราก็เลือกคลิปที่แบบที่มันเป็นการเลือกนะคะ เพราะว่าอันนั้นก็ เป็นการสื่อสารของเทวดาประจำตัวของเราด้วยเหมือนกันค่ะ อ่า แล้วอันนั้นคลิปที่จูนฟังนะคะ ก็เหมือน ก็พูดประมาณว่าที่บ้านอ่ะ เอ่อ ที่รู้สึกวุ่นวายใจเนี่ย เป็นเพราะว่าได้เอาสิ่งนี้เข้ามาไหม เขาก็พูดลักษณะนะคะ ซึ่งจูนก็ตกใจมากเลย <laughs> เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วเออ แล้วจูนก็กังวลมากเลย ทีนี้ ค่ะ จากเรื่องนี้จูนเข็ดมากเลยนะคะ ต่อไปนี้จูนจะไม่เอาพลังงานอะไรเข้าบ้านมาแบบนี้แล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จูนจำไว้เลยนะคะ แล้วแบบอยากให้ทุกคนฉุกคิดกันเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ คือถ้าเป็นพลังงานที่มันไม่สอดคล้องกับตัวเราแล้วเนี่ย แล้วมันเข้ามาอยู่ในบ้านเรานะคะ จะทำให้คนในบ้านว้าวุ่นใจนะคะ ไม่มีความสุขได้เลยเนาะ โอเค งั้นก็วันนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ที่อยู่กับจูนจนถึงตอนนี้เนาะ ก็คือหากวันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าบ้านวุ่นวาย ลองกลับไปฟังบ้านดูนะคะ บางทีบ้านอ่ะ อาจแค่ต้องการให้เราอ่ะหยุด หายใจให้ลึกกว่าเคยนะคะ แล้วคุณจะได้ยินเสียงความสงบอยู่ตรงนั้นค่ะ โอเค งั้นวันนี้จูลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ